ยินดีต้อนรับสู่ร้านค้าของ ป๊อปปี้เพลย์ไทม์ ที่ราคาฉันว่าของเล่นชิ้นนี้ต้องฮิตมากแน่เลยอะค่ะ
ไหนผมขอดูหน่อยสิครับ
และนี่คือสวรรค์สำหรับของเล่นของพวกเรา ทาดามันน่ารักไหมคะ
ผมไม่มีอะไรจะพูดเลยอะครับ
สงสัยต้องมาลองดูตัวอื่นกันหน่อยแล้วล่ะ เจ๋งเลยอะ
นี่มันรวมสามตัวเลยเหรอเนี่ย ผมว่ามันมากเกินไปหน่อยหรือเปล่า
อ๋อคุณไม่เข้าใจอะไรเลยอะค่ะ ลูกค้าก็ชอบกันแบบนี้นะคะ นี่คุณแม่ขายาวเลิกเล่นได้แล้วนะ ยอดขายเดือนที่แล้วของเราตกต่ำมากเลย ถ้าเธอขยันทำงานมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอกนะ
เดี๋ยวฉันก็กลับมาทีหลังกันแล้ว
กันนะ ถ้าเธอไม่ยอมจัดการเรื่องนี้ฉันจะไล่เธอออกแน่
พวกเราทำไงกันดีเนี่ย
ฉันจัดการเอง ทุกคนต้องชอบของเล่นของฉันมากแน่นอนเลย นี่เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดหรือเปล่า พอกันที ฉันไม่อยากเห็นเธอและแขนยาวๆของเธออีกแล้วล่ะ ไปทำงานอื่นเลยไป
ถ้าทางเธอจะไล่พวกเราอยู่ที่กองขยะแล้วสงสัยต้องทำความสะอาดอีกนานเลยอ่ะ
ทำไมเธอโหดร้ายจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าช้อปปิ้งกันกันได้นะ ว้าวของเล่นอันนี้มันเจ๋งมาก คุณแม่คะหนูอยากได้มากอ่ะ งั้นเราไปดูร้านอื่นกันดีไหมลูก นี่มันเจ๋งมากเลยนะคะ นี่คือปิกาจูเวนส์เดย์ซื้อมาเถอะนะคะ หนูสัญญาหนูจะตั้งใจเรียนนะ โอเคจ้าซื้อก็ได้จ้า อันนี้เท่าไหร่เหรอคะ
สองร้อยเหรียญครับ
อืมเขาบอกว่าห้าร้อยเหรียญนะคะ นี่จ้า ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ ตอนนี้มันเป็นของคุณแล้วค่ะ เจ๋งมาก ปิกาจูเขามีผมเปียด้วยเหรอ ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เห็นไหมล่ะครับทุกคนต้องชอบบ้างแน่นอน
เออ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว งั้นเรามาเปิดร้านกันหน่อยดีไหม จะต้องการอุปกรณ์สำหรับของเล่นอีกเยอะเลยที่รัก ช่วยฉันหน่อยสิคะ
เดี๋ยวผมจัดการทุกอย่างให้เองเพียงแค่คุณหลับตาแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วล่ะแป๊บหนึ่งนะครับแถวนี้มันมีกลิ่นแปลกๆอยู่นี่มันอะไรกันเนี่ยแหมมันเหมือนกับลูกเบสบอลเลยอ่ะขวดน้ำงั้นเหรออุ๊ปส์
นี่มันก็คุ้นๆอยู่นะ มันต้องเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ขายาวแน่เลย สวัสดีจ้าที่รักทักทายเธอหน่อยสิคะ
สวัสดีครับนี่มันน่าอายจังเลยอ่ะ
นี่เรื่องอะไรกันเนี่ย ฉันเริ่มจะเขินแล้วอะแต่ฉันว่าสีชมพูแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ไหนมาดูหน่อยซิว่าเราจะเจออะไรบ้าง โอ้มันมีค่ามากนะเนี่ย ฉันต้องเอามันไปทำของเล่นหน่อยแล้ว
จากถุงขยะเนี่ยนะมันคงจะเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่หรอกนะจ๊ะ นี่ต่างหากจ้า เราต้องใช้สกอตเทปแบบนี้ด้วย ฉันไม่ได้เป็นคนขี้หวงหรอกนะ ฉันต้องสอนวิธีการทำให้ทุกคนหน่อยแล้วล่ะ นี่แหละวิธีการทำของเล่นแบบบ้านๆ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะ เราต้องตัดเทปแบบนี้ออกมา จากนั้นก็ใส่หลอดเข้าไปตรงกลาง แล้วเราก็ต้องใส่กากเพชรลงไปด้วยนะ ยิ่งวิวับเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แล้วก็ต้องพับครึ่งมันแบบนี้ อย่าลืมทำขอบของมันให้เรียบด้วยนะ จากนั้นก็ฉีกแถบป้องกันออกได้เลยไม่งั้นต้องมากวนพวกเราแน่นอน จากนั้นก็แค่ต้องเป่าเบาๆ
ว้าวมัน work ด้วยไอเดียของคุณเจ๋งมากเลยอะครับ
ตอนนี้ลูกโป่งของพวกเราก็พร้อมแล้วแต่เราต้องดึงหลอดแบบนี้ออกมาอย่างระมัดระวังด้วยนะไม่งั้นต้องพังแน่แล้วก็ต้องแปะตาลงไปแบบนี้นะตอนนี้บันบันของเราก็พร้อมเอาไปขายแล้วล่ะหวังว่าจะช่วยธุรกิจของพวกเราได้นะ
มันเป็นของเล่นที่มีเอกลักษณ์มากเลยคุณต้องไม่เคยเห็นมันมาก่อนแน่รีบมาซื้อมันเลยนะเดี๋ยวมันก็หมดหรอก
ว้าวจะขออันนึงนะคะไม่ขอได้ค่ะขอสองอันไปเลยก็แล้วกันนะ ดูเหมือนว่าสตาร์ทอัพของครอบครัวขายาวจะถูกใจลูกค้าที่เป็นเกมเมอร์มากเลยนะ ว้าวผลลัพธ์มันก็ออกมาดูดีอยู่นะดูเหมือนว่าธุรกิจของพวกเราจะบูมมากเลย
ไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมดูแลเรื่องนี้เองคุณไปทำงานต่อดีกว่านะ
ถึงเวลาต้องทำอย่างอื่นกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมไปฝึกใช้ที่หลังก็แล้วกันนะงั้นตอนนี้ต้องไปหาสมบัติกันก่อนแล้วล่ะ โอ้นี่ไงที่รักผมมีของมาให้คุณด้วยนะครับ
คุณก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ย นี่มันอะไรกันนะ โอ้มันเหมือนกับบ็อกซี่บูมากเลยอะ ของเล่นชิ้นนี้ต้องดังมากแน่นอน ฉันต้องอัปเกรดร้านของฉันหน่อยแล้วล่ะว่าแต่จะทำอะไรดีนะยังไงตอนนี้ฉันก็เป็นหัวหน้าแล้วนี่นะ คุณผู้ช่วยงั้นนายเป็นภารโรงก็แล้วกันเอิมยังไงเราก็ต้องช่วยกันก่อนนะ การตั้งราคาดีๆต้องทำให้ทุกคนถูกใจแน่นอน โอ้ใครจะไปปฏิเสธป้ายเซลล์แบบนี้ได้อีกแล้วมันต้อง work แน่เลยนี่แหละลูกค้าคนแรกของพวกเรา ให้ฉันช่วยอะไรดีคะ
ลูกสาวของฉันอยากจะมาสำรวจหน่อยค่ะ
ลองไปดูโปเกมอนทางโน้นสิคะคุณลูกค้า
หนูเลือกได้ยังลูก
เดี๋ยวนี้สิคะนี่มันปิกาจูของหนูเจ๋งกว่าเยอะเลยนะคะดูสิ หนูอยากได้ปิกาจูเหรอจ๊ะเยี่ยมเลยตอนนี้มันเอิ่มกำลังเซลล์อยู่เลยนะ ไม่เอาว่ะแบบนี้หนูมีแล้วแถมยังเจ๋งกว่าด้วย ฉันว่ามันก็คุ้นๆอยู่นะของเล่นของฉันต้องเจ๋งกว่านี้แน่นอน
เราอยากได้อะไรที่มันพิเศษหน่อยอะจ๊ะ
ใช่สิคะฉันรับประกันเลยของเล่นอันนี้มันจะต้องพิเศษแน่นอนและนี่คือฮักกิชู
หนูไม่ชอบมันเหรอจ๊ะ
ของเล่นตัวนี้เป็นการรวมกันของ character มากมายเลยนะจ๊ะ นี่มันน่ากลัวค่ะ
เธอน่าจะลองออกแบบใหม่หน่อยนะ
ถ้าทางนี้มันจะแย่กว่าตอนที่คุณแม่ขายาวทำอีกอ่ะฉันต้องรู้ความลับของเธอให้ได้เลย
ที่รักครับผมมีข่าวดีมาบอกด้วยดูเหมือนพวกเราจะได้กำไรเยอะเลยดูเงินที่พวกเราได้มาสิ
คุณเอาไปซื้อแหวนให้ฉันเหรอคะ
เจ๋งกว่านั้นอีกผมซื้อขยะมาให้คุณจะได้เอาไปประดิษฐ์ของเล่นไง
คุณรู้จักวิธีการดูแลผู้หญิงดีมากเลยอะค่ะ
หลังจากนั้นเราก็เอาของพวกนี้ไปขายผมซื้อแหวนให้คุณอีกร้อยวงเลยอะครับ
ทำไมคุณถึงสนใจของเล่นกันเยอะจังเลยนะ นี่แหละเป้าหมายของเราดูเหมือนพวกเขาจะมีแผนกันอีกแล้วล่ะนะ ฉันว่าเขาก็น่าคุ้นอยู่นะให้ฉันช่วยอะไรดีคะ ผมอยากได้ของเล่นสำหรับร้านของผมหน่อยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยค่ะเธอเราช่วยเองนะคะ
ตอนนี้ภรรยาของผมกำลังทำงานอยู่เดี๋ยวผมดูแลคุณเองนะครับ
เอิ่มงั้นก็ได้จ้ะว่าแต่เธอทำอะไรกันนะ นี่ต้องเป็นอะไรที่น่าสนใจมากแน่นอน โปเกบอลสองลูกเหรอ ใช่ ฉันเข้าใจแล้วล่ะ
นั่งก่อนนะครับพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ ยินดีเสมอเลยครับ
คุณหิวน้ำหรือเปล่าจิบชาเย็นๆหน่อยไหมครับ
ไม่เอาดีกว่าจ้ะขอบคุณนะจ๊ะ
แจ๊บแซนด์วิชหน่อยไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะฉันยังไม่ค่อยหิวเลยว่าแต่เธอต้องทำอะไรต่อนะดูเหมือนว่ามันจะมีรายละเอียดเยอะมากเลยแฟนๆของโปเกมอนและป๊อปปี้เพลย์ไทม์ต้องชอบมันมากแน่เลยตอนนี้ต้องมาระบายสีโปเกบอลกันหน่อยแล้วสีชมพูก็แล้วกันเนาะแล้วอุปกรณ์ที่เหลือล่ะอยู่ไหนกันเนี่ยฉันว่าฉันเจอแล้วล่ะจากนั้นพวกเราก็ต้องนวดดินน้ำมันของพวกเราแบบนี้ด้วยนะ จากนั้นก็ต้องทำอีกชิ้นหนึ่งด้วย ม้วนดินน้ำมันของพวกเราแบบนี้จากนั้นก็ประกอบมันเข้าด้วยกัน แล้วก็เอามันมาม้วนอีกครั้งให้กลายเป็นทรงเกลียวตอนนี้มันดูเหมือนกับน้องงูตัวน้อยเลยล่ะนี่มันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยจะตามไม่ทันแล้วนะ จากนั้นเราก็แปะน้องงูตัวน้อยของพวกเราไปที่โปเกบอลได้เลยมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยเราต้องใช้ดินน้ำมันสีดำแบบนี้ด้วยอย่าลืมสีขาวด้วยนะแต่มันต้องเล็กกว่าสีดำนิดนึงแล้วก็ต้องทำให้มันแบนๆแบบนี้อย่าลืมทำอีกข้างด้วยนะตาของเขาต้องเป็นสีเขียวด้วย อย่าลืมใส่ดวงตาเข้าไปด้วยนะการทำปากมันง่ายมากเลยล่ะอย่าลืมทำให้มันดูมีสไตล์ด้วยนะแบบนี้ไงคุณทายออกไหมว่าคุณแม่ขายาวกำลังทำอะไรอยู่อะ เรียบร้อยนี่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยเธอคิดวิธีทำของแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะตอนนี้ก็ติดตาและปากของเขาไปในลูกบอลของพวกเราได้เลยอย่าลืมแปะปากอีกด้านเข้าไปด้วยนะตอนนี้โปเกบอลของเราก็เสร็จแล้วแต่ฉันว่ามันขาดอะไรไปอย่างชามใบใหญ่ของพวกเราไงเราต้องมันนวดมันให้เหมือนกับแป้งโดเลยมันจะได้เติมเต็มลูกบอลของพวกเราไง จากนั้นก็เขย่านิดหน่อยแบบนี้ต้อง work แน่อย่าลืมเอาส่วนที่เกินออกไปด้วยนะใช่แล้วล่ะเอามันออกไปได้เลยอย่าลืมจัดการกับของที่อยู่กับขอบแบบนี้ด้วยนะ เธอก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยถ้าทางฉันจะประเมินเธอต่ำไปหน่อยแล้วล่ะนี่แหละขั้นตอนสุดท้ายตอนนี้ปิกาจูของเราก็ได้มีบ้านใหม่แล้วเจ้าโปเกมอนตัวน้อยต้องชอบมันมากแน่นอน คุณคิดว่าโปเกบอลของคุณแม่ขายาวของฉันเป็นยังไงบ้างคะ
นี่มันเจ๋งมากเลยแต่มันน่าจะมีสีฟ้าด้วยนะผมคงต้องสั่งบ้างแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงนะคะฉันคิดทุกอย่างไว้หมดแล้วแถมยังเตรียมของเสร็จแล้วด้วยเอ่มว่าแต่กระป๋องสีฟ้ามันอยู่ไหนกันนะ คุณเอาไปซ่อนเหรอคะมาหาแม่มาลูกนี่มันเหมือนกับตอนเด็กๆเลยอะแล้วพวกเราก็พ่นสีลงไปด้วยนะนี่แหละสีของหนวดของคุณพ่อขายาวเราคงไม่ต้องใช้มันแล้วล่ะแต่เราต้องไปใช้ปากกา marker กันด้วยนะจากนั้นเราก็วาดวงกลมสามวงลงไปในกระดาษได้เลยแล้วเราก็ต้องใช้กรรไกรแบบนี้ด้วยนะคุณอยากรู้ไหมพวกเราต้องเอาวงกลมแบบนี้มาทำอะไรเดี๋ยวต้องมาทำตาให้เขาไงล่ะไม่ใช่หรอกนะเขาไม่ได้มีสามตาหรอกเราต้องเอาอันนึงมาตัดเครื่องแบบนี้แล้วก็ต้องใช้ผ้าสักหลาดสีดำแบบนี้ด้วยนะมาทำปากกับตาของเขากันเลยดีกว่าจ้านี่มันไม่เหมือนกับครั้งก่อนหรอกนะ ตอนนี้ต้องใช้ปืนกาวแบบนี้ด้วยรีบจัดการเลยไม่งั้นกาวของเราต้องแห้งแน่ อย่าลืมใส่วงกลมสีขาวเข้าไปที่ตาด้วย ส่วนอีกข้างนึงพวกเราต้องใส่สีดำแบบนี้ หน้าของเขาก็คุ้นๆอยู่นะเนี่ย ใช่ไหม ดูเหมือนว่าตอนนี้โปเกบอลของเราจะกลายเป็น character ในเกมเพื่อนๆสายรุ้งไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องมาจัดการกับรอยยิ้มของเขากันหน่อย เราต้องมาเพิ่มเอกลักษณ์ให้กับบูกันหน่อยดีกว่านะ แล้วเราก็ต้องใช้ปืนกาวแบบนี้ด้วย อย่าเพิ่งเอามันไปเก็บล่ะ จากนั้นเราก็ต้องแปะปากอีกด้านข้างไปที่โปเกบอลด้วย นี่มันต้องเจ๋งมากแน่เลย นี่แหละองุ่นของฉันคุณมีอะไรที่มันเป็นสีฟ้าบ้างไหมคะ
เอิมผมขอหาก่อนนะครับ ผมว่าสลามแบบนี้น่าจะใช้ได้นะ
ใช่แล้วล่ะ คุณช่วยฉันได้เสมอเลย เทลงมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็พอได้แล้วล่ะ แค่นี้พอแล้ว ใส่เจ้าโปเกมอนลงไปเลยดีกว่านะ เยี่ยมเลย ทุกคนต้องชอบความน่ารักของโปเกบอลพวกนี้แน่นอนเลยล่ะ เกมเมอร์ทุกคนต้องอยากได้คอลเลกชันนี้แน่เลย นี่คุณหนวด นี่ของเล่นสำหรับหลานของคุณนะคะ โอ้ฉันประทับใจมากเลย นี่ค่าจ้างสำหรับพวกเธอนะ ฉันอยากสั่งของเล่นทั้งหมดนี่เลยล่ะ งั้นเหรอคะ คุณคงชอบมันมากเลยสินะคะ ได้เลยค่ะ เยี่ยมไปเลย โอ้โอ้ทำไมวันนี้ลมแรงจังเลยนะ หนวดของฉัน ป๊อปปี้นะเธอเหรอทำไมทำอะไรที่นี่อ่ะ ตอนนี้จะทำของเล่นพวกนี้เองได้แล้วล่ะ ของเล่นของฉันต้องเจ๋งกว่าของเธอแน่นอน แล้วพวกเราจะได้เห็นดีกัน
นี่แหละค่าจ้างสำหรับการทำงานหนักของพวกเรา เธอนี่แปลกจริงๆเลย
เธอประหลาดที่สุดในเกมเลยล่ะ ทำไมทุกคนถึงทิ้งของที่มีประโยชน์แบบนี้กันนะ แต่มันคงดีกับร้านของเรามากเลย เราต้องมาสร้างสัตว์ประหลาดจากโปรเจกต์ ป๊อปปี้เพลย์ไทม์ กันหน่อยแล้ว
แบบนี้ผมคงหาเงินได้เยอะเลย
การ ดี ไอ วาย ของฉันต้องสำเร็จแน่ ตอนนี้ฉันมีแรงบันดาลใจเยอะเลยล่ะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกของเราต้องตัดฟองน้ำออกเป็นสองชิ้นแบบนี้ มันจะได้มาใช้เป็นแปรงได้ง่าย จากนั้นก็จุ่มลงไปในสีแดงได้เลยนะ แล้วเราก็ต้องระบายสีลูกบอลของเราได้เลย อย่าลืมทำอีกข้างหนึ่งด้วยล่ะ แต่เราต้องทำให้เป็นสีขาวแบบนี้ จากนั้นก็ต้องใช้สีดำมาทำเป็นเส้นตรงกลางสำหรับโปเกบอลของพวกเรา หลังจากที่สีมันเริ่มแห้ง เราก็ต้องเติมขาให้เขาด้วยนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราต้องติดแขนของบ็อกซี่บูเข้าไปด้วย ฉันโชคดีมากเลยล่ะ ฉันไปเจอสปริงมาด้วย คุณคงไม่รู้หรอกนะว่าคุณจะเจออะไรข้างในบ้างอะ อุ๊ปส์ดูเหมือนมันจะหล่นไปแล้ว แต่แขนของฉันยาวมาก ฉันไม่ต้องเอื้อมไปหยิบเลยล่ะ นี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากเลยอะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย
แต่เจ้าบ็อกซี่บูของพวกเรายังไม่มีหัวเลย มันไม่ใช่ปัญหา ฉันต้องจัดการเรื่องนี้หน่อยว่าแต่จะทำอะไรดีนะ มันต้องมีอะไรที่เหมาะกับเขาบ้าง โอ้นี่แหละคือสิ่งที่ฉันกำลังตามหาเลยย่ะพร้อมจะได้ใช้ชีวิตใหม่ของเธอหรือยังจ๊ะ ที่รักคะเรามีผู้ช่วยคนใหม่แล้วนะคะ
เขาต้องช่วยโฆษณาให้เราได้แน่เลย
เธอคิดว่าเธอทำของเล่นพวกนั้นได้คนเดียวเหรอ ฉันก็ทำได้เหมือนกันแหละ บ็อกซี่บูของฉันต้องถูกใจทุกคนมากแน่นอน เธอจริงจังปะเนี่ย ฉันว่าเธอที่ปิดร้านไปดีกว่านะ ถ้าทางบ็อกซี่บูเขาจะมองไม่เห็นหรอกนะ อะไรกันเนี่ยเธอกลัวคู่แข่งของฉันเหรอ ทุกคนเดี๋ยวนี้สิครับนี่เป็นของเล่นที่แย่มากเลย อะไรเนี่ย ฉันทำมาตั้งหลายชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ต้องทำใหม่หลายรอบด้วยอะ
ผมสงสารเธอจังเลยครับ
ป๊อปปี้ไม่ต้องร้องแล้วนะ ถ้าทางเธอจะเหนื่อยมากแล้วอ่ะฉันขอโทษที่ไม่เชื่อไอเดียของเธอนะคุณแม่ขายาว เธอกลับไปทำงานที่ร้านของฉันได้ไหมอ่ะ ฉันว่าเราต้องประสบความสำเร็จมากแน่เลย
อย่าไปเถียงเธอเลยดีกว่านะ แต่คราวหน้าอย่ามาตะโกนใส่พวกเราอีกนะครับ
เย้ฉันตื่นเต้นมากเลย ดูเหมือนว่าเธอทำให้ไอเดียทุกอย่างมันเป็นจริงได้ด้วยนะเนี่ย ที่นี่มันดูดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ
เธอนี่แหละนักประดิษฐ์ตัวจริง
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะนะ เราต้องลองใช้กล่องและผ้าสีชมพูแบบนี้ จากนั้นก็แปะกาวลงไปได้เลย เราต้องใช้ปืนกาวแบบนี้ด้วยนะ ใช่แล้วอย่าลืมจัดให้แน่นเลย ไม่ต้องห่วงนะป๊อปปี้ ฉันจะสอนเคล็ดลับให้พวกเธอเอง ใส่กาวเข้าไปเยอะๆเลย เราคงไม่อยากให้ของเล่นของพวกเราพังหรอกนะ จากนั้นก็พันผ้าเข้าไปได้เลย อย่าลืมติดกาวให้มันด้วยล่ะ คุณจะต้องรักสิ่งที่คุณทำด้วยนะ นี่แหละความลับของคุณแม่ขายาวล่ะ ฉันว่าของเล่นของเธอต้องขายหมดแน่เลยย่ะ เราทำกล่องใบนี้เสร็จแล้ว งั้นเรามาช่วยกันผ่าตัดฮักกี้กันดีกว่านะ เราต้องใช้แขนขาแล้วก็หัวของเขาด้วย จากนั้นก็ติดมันเข้ากับสปริง อย่าลืมติดมันเข้ากับกล่องด้วยนะ เราต้องเพิ่มสีสันให้กับกล่องใบนี้หน่อยแล้วล่ะ ตอนนี้ดาราของพวกเราก็สดใสสุดๆไปเลย เรียบร้อย นี่แหละฮักกี้บูของเรา เราต้องชนะใจของทุกคนได้แน่นอน แต่ว่าต้องทำของเล่นพวกนี้หน่อยแล้วล่ะ นี่มันเจ๋งมากเลยใช่ไหม ต้องเอามันไปวางหน้าร้านหน่อยแล้ว โอ้ แบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย <laughs> เธอทำได้ดีมากเลยนะ
ฮ่ามันดีกว่าที่แล้วเยอะเลยอ่ะ เฮ้อ ว้าวนี่ฉันนอนไปนานแค่ไหนกันเนี่ย ฉันฝันอะไรของฉันนะ
ว้าว นี่ฉันอยู่บนสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย ดูสิแคโรล นี่พวกเธอมาครั้งแรกกันหรือไงเนี่ย ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาดูอุปกรณ์พวกนี้สักหน่อยแล้ว ยอมแพ้ไปได้เลยนะพวกหนู ฉันว่ามันก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวพวกเราจะต้องเอามันไปใส่ไว้ในคอลเลกชันของฉันหน่อยแล้วล่ะ ฉันชอบคริสซี่มิสซี่มากเลย ว้าว เธอจะต้องเป็นคนไม่ค่อยมีเงินแน่ เบื่อที่จะนั่งตรงนี้กันหรือยังจ๊ะทุกคน ตอนนี้ฉันรู้จักกับความสุขแล้วล่ะ โอ้ยนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย นี่เธอกลัวเจ้าสัตว์ประหลาดนั่นเหรอ เธอดูราคาสิ อุ้ยตายแล้ว ลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะพวกเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ จริงด้วย ฉันกลับมาแล้วล่ะ อืม นี่มันจะต้องเหมาะกับห้องของฉันแน่ ไม่ใช่วันนี้จ้ะพร้อมหรือยังจ๊ะ ว้าว บ็อกซี่บูเหรอ เยี่ยมไปเลยอะ อืม ทำไมแพงขนาดนี้นะ แบบนี้พวกเราไม่มีเงินจ่ายหรอก สงสัยต้องทิ้งเจ้าบ็อกซี่เอาไว้ที่นี่แล้วล่ะ ตอนนี้พวกเรามานับเงินกันก่อนดีกว่า แป๊บหนึ่งนะ แบบนี้ไม่คงจะใช้ไม่ได้หรอก นี่มาจากไหนเนี่ยแหวะ บางทีฉันอาจจะมีของมีค่าบ้างก็ได้นะ โอ้นี่มันจะต้องเป็นเหรียญแน่เลย พวกเราก็จะรวยแล้วล่ะ <laughs> ฉันตามหามันมาตั้งนานเลยนะ มันไปซ่อนอยู่ไหนกันล่ะเนี่ยหมากฝรั่งเหรอ เงินของฉันอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย ขอบคุณนะแต่ไม่เป็นไรเอ่อในกระเป๋าของฉันน่าจะมีอะไรบางอย่างโอ้เจ๋งมากดูเหมือนจะมีเงินอยู่นะนี่มันไม่ได้มีอันเดียวด้วยไหนมาดูสิมันมีเพิ่มมาอีกแล้วล่ะเดี๋ยวพวกเราต้องมานับกันหน่อยแล้วล่ะโอ้แย่จังเลยอะ ฉันว่ามันคงซื้อได้แค่ Happy Meal อะแต่ก็เยี่ยมนะตอนนี้ฉันก็คงหิวพอดีอะถึงเวลาต้องหาอะไรกินแล้วล่ะอืมนี่มันก็หอมดีเหมือนกันนะเนี่ย ช้าก่อนนะน้องรัก เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรเนี่ย โอ้ลาก่อนนะมือค้ำฉันนะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้วล่ะแซนด้าฉันว่าแฮมเบอร์เกอร์นี่มันต้องช่วยพวกเราได้แน่นอน โอ้งั้นเหรอจ๊ะถ้าพวกเราซื้อมันไม่ได้เดี๋ยวพวกเราต้องทำเองกันหน่อยแล้วล่ะไม่งั้นเรากลับไปหาอุปกรณ์กันดีกว่าไหม บ้านของพวกเรามีอุปกรณ์เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวพวกเราต้องไปเตรียมกล่องกันมาหน่อยแล้วหลังจากนั้นพวกเราก็เริ่มงานกันได้เลยทีนี้อุปกรณ์เราก็พร้อมแล้วล่ะ เธออย่าทำอะไรกับแฮมเบอร์เกอร์ของฉันเลยนะ ฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะเชื่อฉันเถอะฉันมืออาชีพสุดๆแต่ตอนนี้พวกเราจะต้องตัดมันออกแล้วล่ะเอาจริงๆเลยนะพวกเราต้องเก็บมันไว้ด้วยล่ะเดี๋ยวพวกเราต้องมาตัดด้านบนของมันออกไปด้วยนะมันจะได้กลายเป็นฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้ไงแล้วพวกเราต้องทำอะไรต่อเหรอแล้วพวกเราก็ต้องใส่ฟองน้ำแบบนี้เข้าไปด้วยนะเอามาจากห้องน้ำหรือเปล่าน่ะใช่แล้วแล้วเราก็ใส่เข้าไปเลยเจ้านุ่มนิ่มฉันยังไม่ได้กินเฟรนช์ฟรายเลยนะเดี๋ยวพวกเราต้องมาทำความสะอาดกันหน่อยแล้วจริงเหรอเอางั้นก็ได้แบบนี้มันจะต้องเป็นประโยชน์มากแน่แล้วพวกเราก็ต้องใช้ปืนกาวแบบนี้หลังจากนั้นก็ติดแถบแดงเข้าไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมที่จะติดที่จับเข้าไปด้วยนะ เป็นไงเริ่มคุ้นแล้วใช่ไหมล่ะ ฉันขอยืมหน่อยได้ไหมนะมันเหลือไม่มากแล้วนะ แล้วพวกเราก็ต้องตัดสามเหลี่ยมออกมาจากกระดาษลังแบบนี้นี่แหละอุปกรณ์พิเศษของฉันและพวกเราก็ติดสามเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้แล้วก็ติดไปที่สปริงได้เลยตอนนี้เบอร์เกอร์บูของเราก็มีมือแล้วนะดูมือของเขาสิเดี๋ยวพวกเราต้องใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปด้วยเขาจะได้มีครบห้านิ้วยังไงล่ะใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปให้กลายเป็นนิ้วแบบนี้ไปเลยเป็นไงล่ะแล้วพวกเราก็ต้องใช้ชิ้นเล็กๆด้วยนะนั่นแหละนิ้วสุดท้ายของเขาก็แค่ครึ่งเดียวก็พอแล้วพวกเราก็ติดกาวเข้าไปแบบนี้มือของเขาก็พร้อมแล้วติดแน่นทนทานเลยล่ะโอ้เราต้องทำอีกข้างหนึ่งด้วยส่งเบอร์เกอร์มาเลย เออแต่ว่าจะกินไปแล้วอ่ะอ๋องั้นก็ได้ ไม่ต้องเศร้านะฉันว่าอันนี้มันน่าจะใช้ได้อยู่แหละงั้นเดี๋ยวพวกเราต้องมาลองกันหน่อยมาเริ่มทดลองกันเลยดีกว่านะแหมเฟรนช์ฟรายเหรอพวกเราไม่ต้อนรับนายแล้วล่ะดูเหมือนว่าพวกเขาจะพ้นขีดอันตรายแล้วนะตั้งใจหน่อยแซนดราตอนนี้พวกเราต้องใช้คัตเตอร์แล้วนะพวกเราต้องระวังให้ดีเลยง่ำง่ำง่ำดูเหมือนว่าเจ้าปีศาจเนี้ยมันจะซนมากเลยนะ งั้นเดี๋ยวพวกเรามาทำหน้าให้เขาหน่อยดีไหมล่ะถึงเวลาของดินน้ำมันแล้วล่ะ นี่มันสนุกมากอะมันดูเหมือนงูเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราจะต้องมาทำลิ้นสีเขียวให้มันด้วยนะเธอชอบไหมล่ะนี่แหละที่เรียกว่าผลงานชิ้นเอกบ็อกซี่จะต้องมีลูกตาด้วยนี่ติดเข้าไปได้เลยขอบคุณมากที่ช่วยนะจ๊ะน้องจ๋าแต่ตอนนี้พวกเราต้องมาลองนี้กันหน่อยแล้วพอดีมันยังขาดสีเหลืองไปอีกหน่อยน่ะนี่ไงเพื่อนของเราจะต้องมีรอยยิ้มที่สวยงามมากอย่างแน่นอนฟันของเขาก็จะต้องน่ารักด้วย แล้วอันนี้ล่ะ ใจเย็นก่อนนะจ๊ะ อยู่นี่เองเหรอ งั้นพวกเรามาทำหน้าเขาต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกเราต้องใช้ซิลิโคนแบบนี้ด้วย หลังจากนั้นก็ติดฟันแหลมๆของเขาเข้าไปได้เลย ฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ฟันของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยดูประหลาดเหมือนกันนะเนี่ย ไหนลองดูหน่อยสิ ว้า อย่าเพิ่งไปโกนเขาดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพวกเราจะต้องใช้ชีสกับสลัดแบบนี้ด้วยนะ หลังจากนั้นก็ใส่มันเข้าไปได้เลย แล้วก็อย่าลืมปิดมันด้วยล่ะ นี่แหละคือปากของคุณบ็อกซี่ แล้วก็อย่าลืมใส่สีเขียวเข้าไปด้วยนะ เพิ่มด้วยล่ะ เขาดูน่ากลัวมากเลยใช่ไหม เดี๋ยวพวกเราจะต้องติดหัวของเขาลงไปที่สปริงสักหน่อย ยูฮูทีนี้เขาก็จะพยักหน้าได้แล้วไง พี่สาวของฉันนี่เก่งจริงๆเลย เดี๋ยวพวกเราจะต้องมาเพิ่มพลังกันหน่อยแล้วล่ะ ฉันเก็บขนมแบบนี้ไว้ด้วยนะ ไว้เผื่อไง ถึงเวลาของมื้อเที่ยงแล้วล่ะ ตามสบายเลยนะจ๊ะ อืม ฉันชอบกินขนมพวกนี้มากเลยล่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีแคลอรี่สูงมากเลยนะ งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวพวกเราจะต้องเปลี่ยนร่างให้มันหน่อยแล้ว งั้นฉันขอสี่ชิ้นเลยแล้วกัน แล้วพวกเราก็ต้องใช้กาวแบบนี้ด้วย บีบลงไปได้เลยนะ แล้วพวกเราก็จะทำแบบว่าเหมือนกับเป็นแซนด์วิช อย่าลืมที่จะใส่สปริงด้วยล่ะ ตอนนี้พวกเราก็ติดกาวเข้าไปได้เลยนะ แค่นี้มันก็ติดกันแล้ว ฉันว่าของพวกนี้มันน่าจะเข้ากันได้ดีเลยล่ะ อีกนิดเดียวเท่านั้น แซนด้า เธอลองเดาดูสิว่านี่คือส่วนไหนของเขา ฉันรู้แล้วล่ะ มันจะต้องเป็นขาของเขาแน่เลยใช่ไหม งั้นพวกเรามาประกอบเขาเลยดีกว่านะ พวกเราจะต้องกลับด้านแบบนี้ หลังจากนั้นก็ติดหัวของเขาเข้าไป ทากาวลงไปเยอะๆเลย บ็อกซี่บูของพวกเราจะต้องชอบมากอย่างแน่นอน นี่แหละคือของเล่นทำมือของพวกเรา ถ้าอยากจะคุยกับพุงของบ็อกซี่บูหน่อยไหม ฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันจะทำยังไงกับเธอดี งั้นพวกเรามาหาเงินกันหน่อยดีกว่า
ขนลูกหมดแล้วอ่ะ เอาไปคืนไปเลยป่ะ
เบอร์เกอร์บูของเราราคา ยี่สิบ ดอลลาร์เองนะคะ พวกเรามีส่วนลดให้ด้วยนะ เพื่อนรักนายอยากได้ของ handmade หน่อยไหม
สภาพนี้โยนทิ้งยังดีกว่า
หยาบคายชะมัด ไหนมาลองอีกรอบสิ ไงจ๊ะสาวๆ โอ้สวัสดีจ้ะ เธออยากจะลองตุ๊กตารุ่นพิเศษหน่อยไหม โอ้นี่มันน่าสนใจมาก งั้นฉันเอาวันนี้แล้วกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ เล่นให้เต็มที่เลยนะ บ๊ายบาย นี่คุณผู้ช่วยขา
ฮะอุปกรณ์สำหรับบ็อกซี่บูเหรอ อ๋อ มีอยู่แล้ว
กล่องแค่นี้เองเหรอเนี่ยฮะ
ไว้เจอกันนะ
งั้นพวกเรากลับบ้านกันดีกว่า